สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ เติมพลังใจให้ชีวิตด้วยการไปชมธรรมชาติกันจ้า
ดูสวยไหม
อ๋อไหนไหน นี่น้องอ่างเปานะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆกันจ้า สวัสดีค่ะ หนูแต่งหน้าเองใช่ไหมลูก ค่ะเช้านี้จะมาชมบรรยากาศนะคะ น่าดูพระอาทิตย์ก่อนลูก
นี่ดอกกุหลาบอยู่ตรงนี้
พระอาทิตย์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูพระอาทิตย์แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะพระอาทิตย์
ว่านหางจระเข้
นี่ค่ะพระอาทิตย์ เมฆกำลังจะบังพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์หายเข้าไปในกลีบเมฆแล้วจ้า
อยากกินหางจระเข้ มาหนูอยากกินหางจระเข้ หนูอยากไปดูต้นมะละกอที่เมื่อก่อนเราปลูกอ่ะ
อ๋อมะละกอออกลูกใช่ไหมอ่ะไป
นั่นไงมันออกลูกเยอะแล้ว
ใช่
นั่นไง
นี่คือต้นมะละกอที่พวกเราปลูกกันจ้า
มีต้นอะไรอ่ะ ปลูกเยอะมากอันนี้คือต้นป๊อกแป๊ะ
แล้วมันก็ออกลูกเยอะค่ะไหนหนูไปยืนสิลูก ต้นมะละกอสูงแค่นี้เองนะคะ เท่าความสูงของน้อง
อันนี้คือเม็ดป๊อกแป๊ะ
อ่างเปาจ้า ออกลูกเยอะแยะเลย
ไปที่บังแดดด้วยลูกจิ๋วด้วย
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวใบออก
ไหนดูซิมีเหลืองๆไหมจะได้เก็บ
ทำไม
ดูซิมีลูก
กินดิบๆไอ้ต้มไปตำ
อ่ะไป ทำมะละกออ่ะไปตำส้มตำแล้วลูก
ใช่
ค่ะ
ตำ
ยังไม่มีลูกสุกนะคะ
เพราะว่าเรา
ส่วนใหญ่เราจะกินสุกกันจ้า
ปลูก กินสุกเพราะว่ามัน
อ๋อนี่ไงนี่ไงมีแถบนี้แล้วเริ่มเหลืองนี่ไงนี่ไง
เอาไปเลย
เดี๋ยวจะเก็บเลยแล้วเดี๋ยวก็
โอ้ หนูขอถือ
ได้แล้วจ้า หนูถือเลยนะลูกมันจะหนักๆอ่อนๆนะ
มันมียางด้วย
เออใช่ใช่มันมีอย่างถือไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอาไปล้างมันมีเพี้ยก็ เย่เย่ มาเก็บมะละกอได้มะละกอกินแล้วไหนหันหน้าทางนี้หน่อยลูก
หนักมาก ฮะ
หนูหันทางนี้ก่อนหันทางนี้แป๊บนึงแป๊บนึง ไหนหนึ่งว้าว
แม
เออโอเค
วมันตามมามันได้กินอะไร
นี่ก็มะเขือพวงนะคะเพื่อนๆนี่
โอ๊ยเจ็บ มาม่ายังเหมียวมาทำอะไรก็ไม่รู้ ยายอ้อนชื่อว่ายายอ้อน มันออกดอก
อ๋อมะเขือออกดอกนี่
นี่ดอกอยู่ตรงนี้ที่หนูเห็น
มีตั้งหลายจุด
มีตั้งหลายจุด
นี่ก็ดอกมะเขือมะเขือพวงนะคะ
คุณนุช คุณครูหนูบอกว่า
จ้าว่า
ทุกชนิดผลไม้ ผักทุกชนิดมีดอกผลไม้ก็ด้วยทุกชนิดมีดอก
อ๋อต้นไม้ทุกชนิดก็จะมีดอก จูนก็เดินพาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็ต้นไม้ สีเขียวสดใส แล้วก็ฟังเสียงนก เพื่อนๆฟังเสียงนกกันนะคะ นี่จูนจะพามาดูดอกกุหลาบจ้า กุหลาบสีชมพู ส่งกลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ออกอยู่2ดอกจ้า สีสันสดใสจ้า
มันครีมเลย
เหมือนโลชั่นกลิ่นหอม หอมมากค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย